นั่นคือสมบัติของทองจริง ซึ่งโดยปกติ ร้านทองนะครับจะพิสูจน์ โดย3วิธีการตามที่ผมนำเรียนมา ถ้าทั้ง3วิธีการเนี่ยพบแล้วตรงเนี่ย นะครับ ก็จะตีว่าเป็นทองคำแท้ ก็เลยรับซื้อไว้1ครั้งแล้ว ต่อมานะครับในวันที่8มกราคม ปีเดียวกันนะครับคือปีนี้ผู้ต้องหาคนเดิม นะครับซึ่งเป็นชาวต่างประเทศเนี่ย ได้นำทองคำแท่งมาขายอีกครั้งหนึ่ง ทางบริษัทค้าทองแห่งนี้นะครับก็ส่งทองคำเนี่ยไปตรวจ ที่ร้านทองนะครับแบบเดิมเลยนะครับ ผลการตรวจปรากฏว่า เป็นทองคำแท้ เหมือนกับทองคำจริงมากจนกระทั่งไปหลอกร้านค้าทอง ไปตรวจพิสูจน์อย่างไรก็ไม่พบว่าเป็นของปลอมนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตรายละเอียดในการตรวจพิสูจน์เนี่ยเดี๋ยวขอให้ท่านผู้การวาทีนะครับกับท่านผู้กับวิภาวดีได้ชี้แจงนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยจะขอเรียนเชิญท่านรองผอ.นะครับสถาบันอัญมณีท่านธนงซึ่ง ก็มีส่วนในการยืนยันนะครับหลังจากที่เราตรวจไปแล้วเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นโลหะใหม่ เราก็ไม่มั่นใจนะครับ อยากจะให้ทางสถาบันอัญมณีเนี่ยได้ช่วยรับรองอีกทีหนึ่งว่า มันเป็นโลหะ ใหม่
สองเทคนิคนะครับโดยเทคนิคแรกที่เราใช้เนี่ยก็คือเทคนิคเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนซ์ก็จะเป็นคล้ายๆกับที่ทางกองพิสูจน์หลักฐานใช้นะครับแล้วก็สิ่งที่เราพบเนี่ยเราก็เจอว่ามันมีทั้งทังสเตนแล้วก็โลหะที่คิดว่าเป็นเรเนียมนะครับทีนี้เนื่องจากตัวเรเนียมเนี่ยมันเป็นโลหะชนิดใหม่ที่เราไม่เคยเจอว่ามีการผสม ปลอมเข้ามาในทองคำเราก็เลยต้องไปใช้
กรดเนี่ยจะเปลี่ยนสีนะคะ ลักษณะแบบนี้ค่ะเปลี่ยนเป็นสีเขียวค่ะของโลหะทองแดงค่ะที่ผสมอยู่ในเคสทางขวามือนะคะถ้าเป็นทองปกติอันนี้เป็นลักษณะของการเผาไฟอะค่ะการเผาไฟเนี่ยค่ะถ้าเป็นลักษณะของทางขวามือที่เป็นลักษณะของการทองผสมปกติอะค่ะเราจะเห็นเมื่อเราเผาไฟ
คือ ทองที่ส่งมาตรวจในคดี ที่เรา
ทางนี้นิดนึงครับท่านนะ อันนี้ก็ปลอมนะคุณผู้ชมนะ นี่ฮะ ถือว่าตอนนี้ก็ดูยากเลยใช่ไหมครับท่านทอง
ตอนนี้ดูยากเลยครับเพราะว่าร้านค้าทองทั่วไปเนี่ยจะพิสูจน์โดย3วิธีหลักอย่างที่พี่แจ้งให้ทราบผมเรียนให้ทราบนะครับ ส่วนร้านทองใหญ่เนี่ยใช้เครื่อง handheld ก็ถูกหลอกเพราะไม่เคยเจอโลหะตัวนี้มาก่อนใช่ไหมครับก็ไม่เคยตั้งค่าไว้ในเครื่องนี้เครื่องจะไม่อ่านพอเครื่องไม่อ่านเนี่ย ร้านค้าทองที่มีเครื่อง handheld คิดว่าแน่ที่สุดแล้วก็ต้องบอกว่าทองจริง แต่ปรากฏว่าพอไปขึ้นรูปนะมันแตกมันหักถึงได้รู้เป็นทองปลอมมาส่งให้เราตรวจอะเราถึงพบว่ามันมีการผสมเรเนียม ซึ่งไม่เคยเจอมาก่อนนะครับ
ตอนนี้